เมฆวินัยเคลื่อนไหวถึงอ๋อม อรรคพันธ์ก่อนฝากถึงใครพูดอาการป่วยมั่วๆต้องบอกเลยว่ารุ่นพี่รุ่นใหญ่ในวงการอย่างเมฆวินัยไกรบุตรเคลื่อนไหวถึงอ๋อม อรรคพันธ์หลังรู้ป่วยมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจก่อนลามมาปอดเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าทางด้านพระเอกอย่างอ๋อม อรรคพันธ์ป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลและพักรักษาตัวตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม หกห้า ที่ผ่านมาและทางด้านอ๋อม อรรคพันธ์ได้ถอนตัวจากละครทั้งหมด สาม เรื่องก็ทำเอาแฟนๆหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้และไม่มีใครทราบอาการป่วยที่แน่ชัดและในเวลาต่อมาทางด้านนักแสดงดังอย่างโม อมีนาเผยอ๋อม อรรคพันธ์เป็นโรคมะเร็งโดยทางด้านโม อมีนาได้กล่าวว่าอ๋อม อรรคพันธ์ป่วยจริงเป็นมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจระยะที่ สองถึงสาม ตรวจพบก้อนเนื้อขนาด สิบสอง เซนติเมตรและตอนนี้ก้อนได้ลามมาที่ปอดด้วยตรวจเจอครั้งแรกเมื่อเดือนตุลาคม หกห้า โดยที่ไปตรวจเพราะเหนื่อยง่ายกว่าปกติขณะนี้ทางด้านอ๋อม อรรคพันธ์ได้รักษาตัวด้วยการให้คีโม ห้าถึงหก ครั้งก้อนเนื้อลดลงเหลือ สิบ เซนติเมตรและ สามสิบเอ็ด มกราคม หกห้า เพิ่งเข้ารับการผ่าตัดและผ่านพ้นไปได้ด้วยดีต้องบอกว่ารุ่นพี่รุ่นใหญ่ในวงการอย่างเมฆวินัยไกรบุตรนั้นก็ได้เคลื่อนไหวถึงอ๋อม อรรคพันธ์หลังรู้ป่วยมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจก่อนลามมาปอดก่อนฝากถึงใครพูดอาการป่วยแบบมั่วๆฟังแล้วมีสะดุ้งโดยเมฆวินัยนั้นได้อัดคลิปวิดีโอผ่าน ไอ จี โดยการกล่าวว่าสวัสดีครับผมวินัยไกรบุตรใครได้ข่าวน้องอ๋อม อรรคพันธ์ว่าตอนนี้เป็นอะไรกันแน่หายหรือยังแล้วออกจากโรงพยาบาลหรือยังฝากบอกคนที่รู้จักคนที่รู้จริงๆไม่ใช่ใครออกมาพูดมั่วๆตามรายการหรือว่าออกมาพูดเองอยากได้ข่าวจริงๆว่าน้องสบายดีไหมออกจากโรงพยาบาลหรือยังเล่นละครได้หรือยังที่ถามเพราะว่าผมเป็นห่วงเขาผมรักน้องชายคนนี้มากเล่นละครมาด้วยกันช่องเจ็ดเป็นห่วงเขาน้องชายคนนี้น่ารักนิสัยดีจริงใจผมเองก็ป่วยอยากให้เขาหายเขายังเด็กใครอยู่ใกล้ๆบอกทีว่าเป็นห่วงแต่ไปเยี่ยมไม่ได้เพราะว่าผมก็ป่วยเท้าเปื่อยคิดถึงน้องอ๋อมถ้าน้องอ๋อมได้ยินพี่เมธพี่เมธอยากให้น้องหายเร็วๆนะมาเล่นละครเร็วๆแข็งแรงนะน้องสู้ๆหายไปพร้อมๆกันหายเร็วกว่ายิ่งดีครับน้องอ๋อมรักน้องครับขอบคุณครับ